ครับเช้านี้ วันที่ ยี่สิบแปด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นบรรยากาศ หน้าหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะครับ ดูใบไม้ใบหญ้า ดอกไม้รู้ได้เลยว่า เข้าบรรยากาศหน้าหนาว เขาปรับสภาพตัวเองครับ เจ้าขาว เจ้าขาวจอดอยู่นี่ก่อน อ๋อดอกไม้เหลืองอลามเลย ผีเสื้อราตรีนั่นนี่ ชายาของเขาครับ ผีเสื้อราตรี ตู้ปันสุข ไว้ทำบุญให้กับผู้ยากไร้ เจ้าปีชาได้พึ่งพาอาศัยนั่น ตู้นี้ ทำบุญ สร้างบุญกุศลได้ ช่วยผู้ยากไร้ได้นะครับ หากท่านผู้ใดมีจิตเมตตา จะนำมาร่วมแบ่งปันทำบุญก็เชิญนะครับ มาบรรจุไว้ในนี้แล้วจะแจ้งให้เขามารับไป ถือว่าท่านได้สร้างบุญร่วมกัน ให้กับผู้อ่อนแอทางสังคม ขาดพ่อแม่หรือคนดูแลครับ ได้บุญกุศลมากมายครับ ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก อันนี้ลูกมา นี่มา เส้นทางธรรมะครับ บรรยากาศเช้าๆ มีเสียงนก โบก ร้องบินโบยบินครับ เล็กมา เร็วมา เร็ววิ่งวิ่ง มา หาเร็วเร็ว วิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งเร็ว มามาไม่มีไม่มี ข้าดูให้อยู่มาเร็วเร็ว วิ่ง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  วิ่ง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  มามาลูกมา หาเดินเดิน เออ นอนลงนอนลงนอน นอนนอนนอนลง นั่งสวยๆถ้าอย่างนั้น นั่งลงเออ สวยสวย อืมรู้กรรมนะนี่ พูดรู้เรื่องนะนี่นะลูกนะ พูดรู้เรื่องนะใช่ไหม นรกนะเนาะ พูดรู้เรื่อง พูดจาภาษา คนรู้เรื่องเนี่ยนะ นะลูกนะ ไป ลบลบลบ ลบมันจะเหยียบเอา
ลบไปหน่อยจ้า
เที่ยวพัฒนา ริม ฝั่งลำน้ำเหมืองได้สวยงามแล้วครับ ไม่มีเศษใบไม้ ต้นเถาวัลย์ ขึ้นปกคลุมละเหลือไว้แต่พืชที่กินได้ มีกระถินใบตำลึงครับ ไว้ให้คนละแวกนี้ได้เก็บ เป็นพืชเป็นผัก กินกับ น้ำพริก ได้ ต้นดอกไม้ปลูกไว้ก็สวยงามครับ เส้นทางสัญจรไปวัด ผู้คนสัญจรผ่านไปมา เดินออกกำลังกายก็เพลินอุราสวยงามครับ